เอ่อ ขอบคุณอาจารย์หงค่ะ ถามแล้วได้คำตอบเลยถ้าถามครูบาอาจารย์ท่านจะบอกว่าอย่าไปสนใจ ด้วยที่ท่านเป็นพระและไม่อยากให้เรายึดเป็นสัญญาด้วย อ๋อเรื่องเมื่อวานนะเมื่อวานที่ผมตอบตอบสภาวะไปนะสภาวะให้ไปนะ <coughs> ก็ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นพระบางทีก็เกรงใจใช่ไหมแบบไม่กล้าถามกัน <laughs> เกรงใจท่านบางทีท่านก็ถามท่านซะเยอะเลยเงี้ยท่านตอบนิดเดียวอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกแบบอืมท่านท่านทำไมตอบแบบน้อยเดียวอะไร ไม่อธิบายอะไรเลยเลยอย่างเงี้ยนะ ก็ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นนะท่านท่านไม่ค่อยตอบละเอียดนะถ้ายิ่งตอบละเอียดเราจะยิ่งสงสัยเราจะยิ่งแบบ <coughs> มโนไปอะไรประมาณเนี้ย แต่ของผมจะเป็นคนที่ละเอียดนะถ้าถามผมผมจะตอบให้แบบ แบบให้ให้คลายสงสัยได้ แบบ ให้เข้าใจเลยประมาณนี้ยิงยิงตรงๆไปเลยเนี่ยแต่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอย่างระดับพระอรหันต์เนี่ยท่านก็ไม่ค่อยจะตอบละเอียดนะจะตอบเท่าที่เท่าที่ <laughs> เราเราพอรู้คำตอบอะไรประมาณนั้นนะจะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายบางทีท่านก็บอกไม่ต้องไปสนใจหรอกก็คือมันจบอ่ะมันจบเลยนะไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรก็ไปปฏิบัติต่อ แต่ของผมเนี่ยตอบตอบให้นะถ้าผมรู้ผมตอบให้ แปลกมาก ฝึกอยู่ที่บ้านมีความยากกว่าฝึกอยู่ที่วัดหรือสถานที่ฝึกครับอาจารย์ ก็มีส่วนอยู่แล้วนะครับ <laughs> การปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่านั่นวัดนั่นป่านั่นเขานั่นถ้ำก็ให้ไปปฏิบัตินะไม่ใช่ให้ปฏิบัติที่บ้านนะนะ ก็คือ <laughs> การการที่เราฝึกอยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็จะมีอะไรเดิมๆนะมันมีอะไรเดิมๆให้เราทำอ่ะจิตมันจะไม่นิ่ง มันจะไม่นิ่งอ่ะนะมันก็แบบเตลิดไปนั่นไปนี่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปวัดที่มีครูบาอาจารย์นะ อย่างวัดนั้นมีพระอรหันต์แล้วเราไปปฏิบัติเนี่ยเราจะได้กำลังบารมีของท่านนะอย่างที่ผมเคยบอกพระอรหันต์เนี่ยบารมีของท่านจะแผ่คลุมไปทั่ววัดเลยนะถ้าอยู่ในอาณาเขตของท่านเนี่ยท่านจะสามารถช่วยเรื่องการ อ่า การการฝึกได้นะบารมีจากการปฏิบัติของท่านจิตของท่านจะนิ่งขึ้น แล้วสามารถ เอ่อก้าวหน้าได้ไวขึ้นนะนะก็ถ้าใครที่อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เนี่ย ก็จะได้เปรียบนะในเรื่องการปฏิบัติอย่างที่ผมบอกอ่ะ ก็ <coughs> ยังยังยังถ้าท่านใหม่ๆอยู่เงี้ยยังไม่ถึงฌานสี่อ่ะ ถ้าท่านปฏิบัติเองอย่างเงี้ยมันมันจะไม่มีกำลัง มันจะไม่มีกำลังมันจะแบบคุมสภาวะจิตไม่ได้มันจะไม่นิ่งนะเวลาปฏิบัติที่บ้านแต่ถ้าไปอยู่ที่วัดเนี่ยทุกอย่างแบบ เฮ้ยมันนิ่งหมดเลยมันง่ายจังเลยแล้วทำไมรวมจิตได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะก็มันก็จะต่างกันนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสให้ท่านไปปฏิบัติที่วัดนะหรือว่าท่านบวชได้ท่านบวชเลย ถ้าไม่มีเวลาจริงๆให้ก็ให้ท่านปฏิบัติที่บ้านไปก่อนผมจะพูดแบบนี้ตลอดนะ ถ้าไปวัดได้ไปแต่ถ้าไปไม่ได้จริงๆติดนั่นติดนี่ก็ให้ฝึกที่บ้านนั่นแหละรวบรวมกำลังสติไว้เจริญสติไปเรื่อยๆถ้ามันยากก็ต้องทำนะทำทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่พอท่านถึงเวลาไปถึงวัดเนี่ยท่านก็อาจจะสำเร็จเลยก็ได้เงี้ยมัน ของนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะขึ้นอยู่กับ บุญวาสนาที่ปฏิบัติมา ก็ไปวัดดีกว่านะถ้ามีโอกาสนะครับ การภาวนาที่ได้อานิสงส์สูงสุดคือแบบไหนครับ ก็การรู้ตัวนี่แหละ การมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะ <coughs> มันขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาในการเจริญสติของท่านสมมุติหนึ่งวันเนี่ยท่านเจริญสติเอามารวมกันได้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนั่นก็คืออานิสงส์ที่มากแล้วนะ ยิ่งท่านเจริญสติได้ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยโดยที่ไม่หลุดเลยอันนั้นคืออานิสงส์ในการภาวนาที่แบบ มีกำลังสุดๆนะก็คือยิ่งท่านภาวนาได้นานแค่ไหน โอกาสที่ท่านจะบรรลุธรรมก็มีมากเท่านั้นนะขึ้นอยู่กับการเจริญสติประจำวันนะ ว่าว่าเรา ว่าเราเจริญสติได้กี่ชั่วโมงนะต่อวันอย่างเงี้ยนะ ก็เนี่ยคืออานิสงส์ภาวนาที่ที่ได้ ที่ได้อานิสงส์สูงสุดนะไม่ได้เกี่ยวกับการเข้าฌานหรือว่าการเข้าเข้าฌานที่ลึกอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวกันนะอยู่ที่ระยะเวลาในการเจริญสติของเราว่าเรามีสติในหนึ่งวันเรามีสติกี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะก็วัดกันตรงนี้นะครับ ก็คำถาม <coughs> จาก เมื่อวานนะหมดแล้วนะ ก็สวัสดีทุกท่านที่มารับชมกัน <coughs> ในในช่อง F เนี่ยของผมไม่ขึ้น คนดูไม่ขึ้นนะแต่แต่จอจอคอมที่ที่เปิดดูไลฟ์เนี่ยขึ้นนะ ขึ้นนะ ขึ้นอยู่เก้าคน แปลกในนี้ไม่ขึ้น <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนะ ก็มาดูคำถามวันนี้บ้างนะครับ ฝันเห็นงูตัวใหญ่เลื้อยมาหาแต่ไม่ได้รัดแปลว่าอะไรครับอาจารย์ <laughs> ก็ก็ฝันเฉยๆนะ ไม่ไม่ได้มีอะไรหรอก <laughs> ผมก็เคยฝันเห็นงูนะ เคยฝันว่างูรัดเคยเจองู ก็ผ่านไปเป็นอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ <laughs> ไม่เห็นเกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับจะมีความรักหรือว่าเกี่ยวกับ จะเจออะไร <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ ก็ฝันฝันมันก็เป็นฝันนั่นแหละ <coughs> อย่าไปแบบคิดอะไรมากนะอย่าไปคิดอะไรมาก <coughs> วันก่อนที่เล่าให้อาจารย์ฟังเรื่องโดนผีหลอก ตอนหลับผ่านมาอีกสองอาทิตย์ก็เจออีกตนลักษณะเหมือนคนป่า ในปากคาบไม้ เหมือนสากสากกระเบือ มันพยายามเอา ไม้นั้นมายัดใส่ปาก แต่มาหลอกไม่นานแบบนี้คือมาขอบุญเหรอคะ ถ้าใช่ทำไมไม่มาขอดีๆ มาทำแบบนี้ก็รู้สึกไม่อยากให้เลย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ผมจะบอกว่า <coughs> สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ย มันเป็นภาพมโนเป็นภาพปรุงแต่งนะ สิ่งที่ท่านเห็นไม่มีอยู่จริงนะครับ อย่าไปเชื่อว่ามันเป็นของจริงนะ มันไม่ได้มาขอหรือว่ามาอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็สิ่งที่ท่านเห็นมันไม่มีอยู่จริง มันก็เหมือนกับอ่าคนที่เสพยาบ้านะ คนที่เสพยาบ้า คือมันเห็นเขาจะจะวิ่งมาทำร้ายมันจริงๆอ่ะ แต่ไอคนที่จะมาทำร้ายมันเนี่ยไม่มีตัวตน ก็คือแบบ มันจะมันจะเป็น มันจะเป็นจิตที่ปรุงแต่งนะ การปฏิบัติก็เหมือนกันนะ <coughs> การปฏิบัติหรือว่าการที่เราอยู่กับ สังคมอยู่กับ เรื่องราวต่างๆในในการใช้ชีวิตเนี่ย มันก็มีไอ้เรื่องพวกนี้แทรกเข้ามาในหัวเหมือนกันนะ ถ้าเราไปเชื่อมันเราก็เราก็จะติดกับมันนะ เดี๋ยวมันก็มาอีก เดี๋ยวมันก็มาอีกนะ ก็คือผม ให้ท่านมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่ท่านเห็นไม่มีอยู่จริงนะ ถ้าท่านไม่สนใจมัน เดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง มันจะค่อยๆหายไปเองนะ ก็อย่าไปเชื่อมันนะ อย่าไปเชื่อมัน ตื่นมาก็ปล่อยผ่านไปทำอย่างอื่น ไม่ต้องไปสนใจ แล้วเดี๋ยวมันจะหายไปเอง มันจะหายไปเอง มันจะไม่มาอีกเลยนะ ก็เน้นเจริญสติภาวนาแล้วก็ปฏิบัติธรรมไว้นะครับ รับสอนส่วนตัวได้เปล่าครับ <coughs> ก็สอนนะครับ สอนนะ inbox มาที่เพจ F เพจ F หงส์ภาวนานะ ผมผมตอบ inbox ทุกท่านนะนะที่ที่มาถามเรื่องการปฏิบัติ ก็มาถามได้นะครับ <coughs> อยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์หง <coughs> โอ้ยไอละ <coughs> กลายเป็นไอแบบแห้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <coughs> ระคายคอเนี่ย <coughs> อยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์หงต้องทำยังไงครับ ก็ปฏิบัตินะ <coughs> ปฏิบัติ ตามที่ผมสอนนั่นแหละ เจริญสติภาวนาแล้วก็นั่งสมาธิ <coughs> ดูลมหายใจแล้วก็มองไปข้างหน้านะ ตอนนั่งสมาธิ แล้วมีอะไรก็มาสอบถามได้นะ สอบถามผมได้นะ <coughs> ทาง inbox นะครับ inbox เพจ F หงส์ภาวนา ก็ <coughs> สมัยนี้ลูกศิษย์เลือกอาจารย์นะ <laughs> ลูกศิษย์เลือกอาจารย์ก็ถ้าฝึกกับใครชอบใครก็ไปฝึกกับคนนั้นน่ะนะ แต่ถ้าแบบถ้าอาจารย์เลือกลูกศิษย์เดี๋ยวสมัยนี้ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมี เมื่อก่อนนี่อาจารย์จะมีอาจารย์อยู่แบบ จะไปรอเลยนะ ไปรอลูกศิษย์ว่าเอ้ยคนนี้จะมาเป็นลูกศิษย์ไปรอเลย อ่ะมาฝึกมาฝึกอย่างเงี้ยนะ แต่สมัยนี้ไม่มีละ ไม่มีละ ลูกศิษย์จะเป็นคนเลือก ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวลูกศิษย์ก็เปลี่ยนอาจารย์ <laughs> เปลี่ยนไปเองอะนะ ก็อาจารย์ก็อยู่เฉยๆนั่นแหละ ใครจะไปใครจะมาก็ แล้วแต่บุญวาสนานะ ไม่ไม่ได้สนใจ ไม่ได้กักลูกศิษย์ไม่ได้แบบ <coughs> ไม่ได้แบบห่วงลูกศิษย์ไว้อะไรประมาณนี้นะ ก็ใครจะฝึกกับผมก็ฝึก ถ้าฝึกแล้วแบบรู้สึกไม่ก้าวหน้าจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็แล้วแต่ท่านนะนะ ท่านเป็นคนเลือกนะ วันที่หลวงตามาที่ลำปางตอนไปรับท่านลงรถ ทำไมมึนหัวอยู่พักหนึ่งครับ <coughs> บางทีบางทีก็ ยังไงดี <laughs> อธิบายยังไงดี <coughs> บางทีเราเอ่อเจอเจอพลังงานของท่านมันก็ ยังไงดี <laughs> มันก็มีสภาวะเหมือนกันนะมันก็มีอาการอยู่อยู่ประมาณหนึ่งนะเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเราเราเข้าไปในสถานสถานที่หนึ่งแล้วไม่ชินอ่ะ แบบมันอาจจะเย็นจะเยือกหรือว่าอาจจะจะหนาวหนาวเงี้ยมันต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะ รอสักแป๊บหนึ่งก็จะสามารถปรับสภาพได้นะ <coughs> ก็ประมาณนั้นนะ อย่างหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยพลังงานท่านเยอะนะเวลาใครไปอยู่ใกล้พลังงานท่าน ท่านมวลอากาศรอบตัวท่านเนี่ยเยอะมากเลยนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีกำลังน้อยเงี้ยเข้าใกล้ท่านไม่ได้นะ เข้าใกล้หลวงตาสินทรัพย์ไม่ได้ ก็ <laughs> ก็เล่าได้ประมาณนี้นะเล่าเยอะไม่ได้นะ เป็นความลับ <laughs> ก็นั้นนะเวลาเราไปเจอครูบาอาจารย์นะไปเจอท่านก็จะมีสภาวะต่างๆ <coughs> จูนปรับสภาพแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะดีนะ ถ้าฝึกแต่สติปัฏฐานสี่มีโอกาสได้เจโตปริยญาณไหมครับ เจโตปริยญาณมันเกี่ยวกับบุญวาสนาที่เคยปฏิบัติมานะครับมัน ว่ามันมันไม่ได้กำหนดว่าใครจะได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยนะ มันจะต้องแบบเคยปฏิบัติมาซึ่งเงื่อนไขเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะซึ่งครูบาอาจารย์ก็ไม่มีใครรู้นะว่าจะได้หรือไม่ได้นะแต่ก็ปฏิบัติไปนั่นแหละ ได้ไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจนะมัน มันจะมีวิธีอีกหลายอย่างที่สามารถรู้ได้นะรู้ได้นะ <laughs> ก็อย่าไปอยากได้นะฝึก ฝึกอะไรที่เราถนัดก็ฝึกไปครับเดี๋ยวถ้าถ้าวาสนาบุญเก่าของเราได้คืนมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้คืนมาเองนะไม่ว่าอะไรก็ช่างมันจะได้คืนมาเอง อาจจะมีเจโตปริยญาณอยู่ในนั้นก็ได้นะ <laughs> ไม่แน่ ก็ปฏิบัติต่อไปนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านผมต้องสวด พระพุทธคุณหนึ่งร้อยแปดก่อนนั่งสมาธิครับ หากำลังก่อนครับไม่เช่นนั้นจิตกระโดดครับอาจารย์ ก็ได้ครับได้นะการสวดมนต์เป็นการฝึกสมถะนะครับ เป็นการฝึกสมถะก่อนนะนะแล้วพอเรานั่งสมาธิเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวิปัสสนาเองนะ ก็จะทำแบบนี้ก็ได้นะไม่ไม่มีปัญหาครับทำได้นะสวดมนต์ก่อนฝึกสมถะก่อนแล้วเดี๋ยวมานั่งสมาธิก็มันจะเปลี่ยนเป็นวิปัสสนา <coughs> อาจารย์เคยถอดจิตไปเที่ยวต่างประเทศไหมครับ ไม่เคยนะไม่เคยนะ ยังไม่เคยไป <laughs> ไปไหนไกลเลยส่วนมากก็ในละแวกวัดนะ แล้วก็มิติต่างๆที่อยู่ในวัดแค่นั้นนะ รู้สึกว่า <coughs> คนคนที่เขา เขาถอดกายทิพย์ได้เขาไม่ไปเที่ยวแบบ แบบที่ที่อยากไปแบบนั้นนะนะ <laughs> ไม่เคยเจอนะผมก็ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอใครที่แบบ แบบอยากไปเที่ยวเมืองนั้นเมืองนี้อย่างเงี้ยนะส่วนมากไปสวรรค์กับนรกแล้วก็มิติอื่น มากกว่านะมันกว่าเยอะ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าอย่างต่างประเทศที่เรา ที่เราแบบไม่เคยไปเงี้ยเราก็ดูรูปดู Google ได้ไง <laughs> ดู Google Map ดูได้ไงแต่มิติอื่นเนี่ยมันน่าไปกว่านะเมื่อถึงสภาวะฌานสี่แล้วนะ ไม่ไม่ค่อยอยากไปหรอก <laughs> มีน้อยนะมีน้อยนะ อย่าง <coughs> จะไปอยู่กลางภูเขาไฟฟูจิเงี้ยแบบ มันก็อาจจะมีเหมือนกันนะอาจจะลองไปดูข้างในเหมือนกันอะไรประมาณนี้ แต่แต่ไปเที่ยวแบบ คนเยอะๆสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ไปนะคงจะไม่มีใครไป <coughs> มาดูช่องวายกันบ้าง พระอริยะมีสติรู้ตัวในความฝันไหมครับอาจารย์ ก็แล้วแต่ครับ <coughs> แล้วแต่นะถ้าอย่างพระโสดาบันกับ พระสกิทาคามีเนี่ยก็ รู้นะรู้ตัวบ้างแต่ก็ ไป จะทำตามความฝันอยู่นะ จะทำตามสิ่งที่ปรุงแต่งอยู่นะจะจะไม่ได้รู้ตัวแบบว่าควบคุมตัวเองได้อยู่ตลอดเวลานะมันแล้วแต่กำลังสมาธิใน ในแต่ละวันนะ ว่าว่ามีกำลังมากแค่ไหนถ้ามีกำลังมากก็จะรู้ตัวอยู่ในนั้นนะโดยที่แบบ ไม่ไม่ทำอะไรเลยเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนเรามีสติรู้ใน ในในกายปัจจุบันนี่แหละรู้รู้จริงๆอะว่ากำลังฝันอยู่แต่บางทีก็ไม่รู้นะไม่รู้ก็แบบตามไปไปนั่นไปนี่เหมือนเล่นละครไปไปตามเรื่องต่างราวในฝัน ก็จะมีแบบนี้อยู่นะ มีแบบนี้อยู่ แต่ระดับ พ <coughs> ระอรหันต์เนี่ย ท่านฝันท่านก็เห็นการฝันของท่านนะนะท่านจะไม่ขยับไปไหนเลยนั่งดูเฉยๆนั่งดูมันปรุงแต่งในความฝันไป ก็จะรู้ว่าฝัน <coughs> บ้านอาจารย์ที่เชียงใหม่โดนน้ำท่วมไหมคะไม่โดนนะครับไม่โดนนะในเมืองไม่ท่วมนะครับ ที่ที่ท่วมก็จะเป็นทาง ฝางฝางเชียงดาวอย่างเงี้ยนะก็คือมันคนละโซนนะครับถ้าเชียงใหม่น้ำจะท่วมก็ต่อเมื่อฝนตกหนักแถวแถวแม่แตงแม่ริมนะ เพราะว่าต้นน้ำต้นน้ำของน้ำปิงจะจะลงที่ ที่นี่นะ <coughs> ที่ เอ่อแม่แตงแม่ริมนะถ้าฝนตกหนักแถวนี้ก็คือ ในเมืองเนี่ยเตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวได้เลยนะแต่ตอนนี้เอ่อสภาวะ เอ่อสถานต้องพูดว่าอะไรนะสถานการณ์ของน้ำปิงก็ปกตินะปกตินะไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง บ้านแม่ผมเนี่ยอยู่ อยู่ตรงที่ต่ำนะอยู่ที่ต่ำ <coughs> ก็น้ำท่วมทีไรก็โดนตลอดเลยนะโดนทุกปีเลยนะเมื่อก่อน <coughs> โดนโดนทุกปีตั้งแต่ผมเกิดอะ <laughs> โดนตลอดเลยนะน้ำท่วม เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเชียงใหม่นะครับจะ <coughs> จะไม่มีการเจาะน้ำไปทางอื่นนะ ก็คือแบบถ้าถ้าในเมืองน้ำท่วมก็คือแบบ ก็บริเวณในเมืองเนี่ยจะโดนหมดนะช้างคานเอยหนองหอยเอยป่าแดดเอยเนี่ยจะโดนจะโดนกันแบบเต็มๆมานะ ที่ที่โดนกันเยอะนะ แต่เมื่อปี ผมจำปีไม่ได้ <coughs> ปีอะไรเอ่ยปีห้า <coughs> ปีสี่แปดมั้ง ปีสี่แปดเนี่ยที่น้ำท่วมเชียงใหม่ใหญ่ที่สุดอะนะท่วมแบบท่วมแบบมโหฬารมากเลยนะท่วมจนไปถึงสถานีรถไฟอ่ะ คือแบบ <coughs> หนักสุดๆเลยนะ พอน้ำท่วมปีสี่แปดอันนั้นน่ะหนักสุดบ้านผมเนี่ยอยู่ยืนอยู่บนบ้านนะน้ำเท่าเอวเลย แต่แต่พอพอลงมาที่พื้นเนี่ยก็มิดหัวเหมือนกันนะก็สูงประมาณเกือบสองเมตรอะนะ ก็ท่วมหมด <laughs> พังหมดนะตู้เตอร์พังหมดเหลือแต่ของที่อยู่บน บนตู้กับนาฬิกาที่แขวนแล้วก็หิ้งพระที่ไม่เปียกน้ำพัดลมตู้เย็นจมหมดเลยนะ ตอนตอนที่มันท่วมปี ปีสี่แปด <coughs> หนักสุดแล้วนะ แล้วพอหลังจากนั้นน่ะหลังจากนั้นเขาก็ เอ่อเจาะนะเจาะ เจาะเอ่อ <coughs> เจาะถนนวงแหวนรอบหนึ่งนะครับ ให้ให้น้ำมันข้ามข้ามไปถนนวงแหวนรอบสองได้เมื่อก่อนมันจะอยู่เฉพาะโซนโซนในเมืองไงมันจะข้ามไปไม่ได้นะแต่พอเขาเจาะไปเนี่ย <coughs> เจาะไปตอนน้ำท่วมครั้งที่สองน่าจะปี ผมจำไม่ได้ว่าปีอะไรอ่ะมันมีสี่แปดแล้วก็เท่าไหร่อ่ะ ห้าสองหรือเปล่า <coughs> ห้าหนึ่งห้าสองอะไรประมาณนี้นะ ก็คือในเมืองจะไม่ท่วมละเพราะว่ามันระบายไปไวครับมันมันเจาะไปฝั่งสารพีเยอะ <coughs> เจาะไปฝั่งสารพีแล้วก็โกลบอลเฮาส์ก็เลยน้ำท่วมครั้งแรกนะ ตอนนั้นโกลบอลเฮาส์แบบโดนหนักมากเลยนะแล้วป่าแดดก็แบบรับน้ำหนักมากเลย พอยุคหลังมานี่นะก็ในเมืองก็เลยไม่ท่วมนะ <coughs> เมื่อก่อนจะลามมาสถานีรถไฟนะเดี๋ยวนี้สถานีรถไฟไม่ท่วมละก็จะไปโดนทางป่าแดดทางสารพีเยอะ ก็บ้านผมก็ไม่ถึงนะ ก็คือถ้าสามวันแล้ว น้ำยัง <laughs> น้ำปิงยังไม่ลดเนี่ย <coughs> ก็จะถึงบ้านผมนะ บ้านผมก็จะโดนนะแต่แต่ถ้า ถ้าฝนไม่ตกแล้วมันก็จะน้ำมันระบายไวไง มันก็เลยไม่โดนนะ อย่างผมตอนเนี้ยก็ไปอยู่บ้านเช่า <laughs> ไปอยู่บ้านเช่า โซนแถวสนามบินนะ ก็เลย <laughs> ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหา มีช่วงก่อนที่ย้ายร้านไปอยู่แถวหนองหอย <coughs> ก็โดนนะเกือบโดน น้ำน้ำท่วมล่าสุดเนี่ยเกือบโดนนะผมย้ายร้านมาได้สองเดือนน่ะน้ำท่วมพอดีเลยแบบเป๊ะมากเลยนะแบบ จังหวะมันนะจังหวะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาครับบ้านที่บ้านแม่ก็ไม่ท่วมไม่โดนเท่าไหร่ อยากสนทนาธรรมกับอาจารย์เป็นการส่วนตัว ไม่ทราบว่าจะได้ไหมครับ ก็ส่วนตัวที่สุดก็ inbox นะ inbox ทาง เพจ F หงส์ภาวนานะอันนี้ส่วนตัวที่สุดละ <coughs> แต่ถ้าจะมาเจอตัวจริงต้องรอผม ออก ออกนอกสถานที่นะ <coughs> ออกเดินทางไป ไปกับพระอาจารย์ตะวันเออก็ก็มาเจอได้นะมาเจอได้ แต่ถ้าแบบอยู่ดีมานัดเจอเนี่ยไม่ได้ครับไม่ไม่ได้นะเจอไม่ได้ อาจารย์บรรลุธรรมแล้วเหรอครับ <coughs> ถ้าจะพูดตรงๆก็ก็ว่าอย่างนั้นนะก็ว่าอย่างนั้นนะ ก็ ก็บรรลุนะบรรลุธรรมนะ ผมมีผมคนเดียวนั่นแหละที่สามารถประกาศตัวได้นะเพราะว่าปิดตัวตนปิดอะไรทั้งหมดมันแบบ มันต่อเนื่องกันมาเลยนะอย่างอาจารย์หมอก็บอกว่า <coughs> อาจารย์หมอบอกว่าเวลาทำคลิปนะจะลงทำคลิปในโลกโซเชียลเนี่ย ต้องห้ามให้เขา รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้นะ คือแบบผมก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไมท่านถึงบอกแบบนั้นนะ ก็เลยมาใส่แว่นใส่ชุดแบบนี้ <laughs> มาไลฟ์ครั้งแรกนะ ก็เลยลองทำดู แล้วแบบ พอพอมามาได้ ทำคลิปมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงแบบเมื่อเมื่อปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งบอกให้ผมประกาศบรรลุธรรมนะ ก็เลยประกาศบรรลุธรรมไปนะ ก็เลย ก็เลยสามารถบอกบอกได้ว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้ว <laughs> ก็แบบ ก็น่าจะมีผมคนเดียวที่ทำได้นะที่ที่สามารถประกาศได้คนอื่นประกาศไม่ได้นะ ถ้าอย่างรู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนเนี่ยมันประกาศตัวไม่ได้อย่างผมเนี่ย มันปิดเนี่ยมันปิดตัวตนไม่เอาอะไรสักอย่างเนี่ยก็ก็สามารถทำได้นะ แล้วเวลาผมพูด สภาวะอะไรเนี่ยผมพูดได้ลึกไงเพราะว่าผมปฏิบัติถึงก็พูดได้เป็นเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตเรื่องการปฏิบัติ ก็ประมาณนี้นะ <coughs> กสิณไฟฝึกยังไงดีครับจุดเทียนทีไรเหม็นควันตลอด ก็ ก็ต้องอย่างนั้นนะก็ต้องเพ่งไฟนะ ก็ถ้าจะฝึกกสิณไฟก็ต้องดูไฟนะ เพราะว่ามันมันมีความร้อนมันเป็นไฟจริงๆอะนะแต่ถ้าเราจะไปดูแบบเป็นหลอดไฟเนี่ยกำลังมันก็จะไม่เท่ากัน มันก็จะไม่เท่ากัน ก็ประมาณนี้นะฝึกกสิณไฟ ผมเคยฟังจากนักปฏิบัติธรรมท่านหนึ่ง บอกว่าถอดจิตไปดู พบว่าดวงจันทร์กวงจริงหรือเปล่าครับ ไม่จริงนะ ดวงจันทร์ก็ตันเหมือนโลกเราเลยแหละ ก็คือมันมันดูมูนฟอร์มากไปแล้ว <laughs> ตอนตอนที่หนังเรื่องมูนฟอร์แบบ <coughs> แบบกำลังโปรโมทอย่างเงี้ยนะก็จะแบบ มีข้อมูล มีอะไรการมโนมาลงอะไรกันเยอะนะก็คือดวงจันทร์ก็คือดวงจันทร์นะนะเป็นบริวารของโลกไม่ได้มี มนุษย์ต่างดาวที่ไหนเข้าไปอยู่ข้างในหรอกนะไม่มีนะ ก็ ส่วนมากมโนเยอะนะพวกที่บอกว่าถอดจิตได้นะส่วนมากถอดไม่ได้หรอกมันก็แค่แบบมโนสร้างภาพมโนแล้วก็เห็นว่า ไปตามความคิดของตัวเองความปรุงแต่งของตัวเองว่ามันเป็นอ๋อมันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันจินตนาการเอาอะประมาณนั้นนะก็เหมือนพวกตื่นรู้นั่นแหละไม่ต่างกันนะพวกตื่นรู้เนี่ยไม่มีใครเข้าฌานได้สักคนอะส่วนมากกันนะฌานสี่ก็ไม่มีใครถึงแน่นอนนะแต่แต่มโนกันเป็นเรื่องเป็นราวได้ก็แบบอืมก็แปลกเหมือนกัน ฝันเห็นตู้พระไตรปิฎกแถมได้เปิดอ่านด้วยครูบาอาจารย์วัดป่าท่านว่าจะได้ปฏิบัติ สัมพิทายานนี่จริงไหมครับ ก็ต้องลองปฏิบัติดูนะครับ <coughs> ถ้าเราปฏิบัติถึงเนี่ยมันก็ มันก็ได้นั่นแหละมันก็ได้นั่นแหละแต่ถ้าเราจะเอาคำทำนายแล้วไปอ้างไปคิดว่าตัวเองจะได้แล้วไม่ปฏิบัติยังไงก็ไม่ได้นะไม่มีทางนะไม่มีทางมันก็แบบ เป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆนะถ้าไม่ปฏิบัติ ถ้าอยากอยากรู้ก็ต้องปฏิบัตินะว่าตัวเองจะได้หรือไม่ได้ <coughs> โอ้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเพิ่งอ่าน <laughs> อ่านคำถามเพจ F กับเพจ Y เสร็จแล้วเนี่ยกับช่อง Y เสร็จแล้วเนี่ยสองช่องเองเนี่ยมาดูช่อง TikTok <laughs> คำถามเยอะเหมือนกันนะ ช่วงนี้เครียดมากผิดใจกับญาติพี่น้องทำไงดีครับก็ทำใจนะทำใจไง ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะ อย่างผมก็ก็เป็น <laughs> ผิดกับญาติพี่น้องนะไม่เอาเลยตอนนี้ไม่เอาญาติพี่น้องอะไรสักอย่าง อยู่ออกมาแยกแยกอยู่ตัวเองอยู่อยู่เองก็มีครอบครัวอยู่เองนะ <coughs> ก็ไม่ต้องไปลบอะไรกับเขานะเงียบก็เงียบไปนะ เราเงียบได้ก็เงียบนะไม่ต้องไป อะไรมากมายเดินหนีอย่างเดียวนะถ้าถ้าหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ ถ้าเราเครียดเนี่ยแสดงว่าเราคิดว่า เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยมันก็เลยเครียดนะ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะดูลมหายใจดูลมหายใจอย่างเดียวไม่ต้องไปคิดอะไรเลย ก็พอถึงเวลามันก็จะแยกจากกันเอง อย่างที่ผมบอก ยุคนี้เป็นยุคที่ญาติพี่น้องคนในครอบครัวเนี่ยเป็นอริกันนะ <laughs> ครอบครัวไม่ใช่ safe zone นะเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่แบบครอบครัวเป็น safe zone สมัยนี้ไม่ใช่นะคนนอกเป็น safe zone มากกว่าคนในครอบครัวนะ ก็ต้องก็ต้องดูสถานการณ์นะครับว่าว่าเราจะทำยังไง